นะครับโอ้โห สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ มาพบผมนะครับแล้วมาร์คนะครับการเจอกันของประเทศไทย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับไปลุยกันเลยครับ let's go โอ้โหมันแน่นอนเอ้ามาแล้วขอคนหนึ่งหัวใจ สวัสดีครับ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  สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ โอ้โหมาถึงก็ใส่กันนัวเลยนะวันนี้นะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอคนละหนึ่งหัวใจเลยครับ <coughs> ยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่อารีนาครับกับคู่ของประเทศไทยแล้วก็ ฟิลิปปินส์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับประเทศไทยอยู่ในฝั่งสี นะฮะ อยู่ในฝั่งสีแดงนะครับส่วนในฝั่งของ ฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ในฝั่งสีน้ำเงิน นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแรกครับ โอ้โหประเทศไทยเมื่อวานเจออินโดนะวันนี้เจอฟิลิปปินส์อีกครับประเทศไทยนะครับ มีแต่ประเทศตึงๆที่ประเทศไทยเจอนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับในฝั่งของฟิลิปปินส์ครับมีอัลลาตรอยครับแล้วก็มีแล้ว FG โดนี้ครับจาก FT เนี่ยอัลเบสครับจาก US UNS R NA นะครับ UNSA เนี่ยแล้วก็ด้านของเฟอร์เรนจาก TI นะครับแล้วก็มีดาซีครับจาก SBE เนี่ยในฝั่งของประเทศไทยครับอังทัวครับจาก DK ครับ KM Lee ครับจาก LIX ครับแล้วก็มีนักคิลเลอร์ครับจาก PK และ Back and Pink ครับจาก EGB นะครับน้อง Stone Key ครับจาก CDR ในฝั่งของประเทศไทยก็จะอยู่ในฝั่งสีน้ำเงินนะครับตอนนี้ประเทศไทยก็แบนตัวอย่างบัลลักออกไปครับ แล้วก็แบนตัวอย่างเฟดลินเนี่ยแบนทิ้งทันทีครับ2ตัวนี้ครับของประเทศไทยครับในฝั่งของฟิลิปปินส์ก็แบนเป็นดิกกี้ครับแล้วก็โนแลนนะครับ assassin กับโลมิงครับดังดิกกี้เองก็เป็นตัวที่สามารถล้าง CC ได้ครับแล้วก็โซนได้ดีมากๆนะครับส่วนโนแลนก็เป็น assassin ที่ชุดเดียวหายเลยครับ damage ค่อนข้างที่รุนแรง อย่ากลัวเรื่องของการ gank ครับตัดด้วยอย่างโนแลนทิ้งออกไปก็ฟิลิปปินส์เปิดมานักยิงครับเป็นบรูโน่ครับแล้วก็มาพร้อมกับอาร์ลอดครับ โอ้อาร์ลอดครับ Final Slash ครับแล้วก็มากับ IMU ครับวาเลนติน่าครับ ใช้ก๊อป ulti ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นมาทิวครับหรือจะเป็นครอสครับได้จะได้ใช้ตัวคลอยเกิลครับกับเบนซี่ดูเอทเนี่ย ก็จะได้ทั้ง2 ultimate skill ครับ confirm เป็นครอสครับมา counter attack เนี่ยในเกมนี้ระหว่าง ในฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับก็มาเล่นกับบรูโน่นะครับส่วนตัวอย่างออรุสเนี่ยเราไม่ได้เห็นกันนานมากเนี่ยออรุสจะ hyper ได้หรือเปล่าและออรุสช่วงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยออรุสไม่ได้เห็นนานมากนะครับจะหยิบมาเล่นได้ขนาดไหนครับต้องมาดูกันครับในฝั่งของฟิลิปปินส์ก็มีตัวขัดอีกแล้วครับอย่างลูบี้ครับ โอ้เอาลูบี้มา คือบอกว่าเอาลูบี้เนี่ยมาเล่นเนี่ย ในเกมเจอกับประเทศไทยวันนี้เลยเพื่อที่จะเล่นแล้วก็จะขัดตัวอย่างคอสแล้วก็มาทิวครับ โอ้แฟนนีตัวท้ายครับลงตัวจัดครับฟิลิปปินส์ครับและในฝั่งของประเทศไทยก็ส่งนักมวยอย่างปากิโต้ครับ ปากิโต้นี่ damage ต้นเกมนี่แรงมากนะ ปากิโต้ของปากิโต้ประเทศไทยแต่ว่าเป็นฮีโร่ของฟิลิปปินส์นะปาเกียวนะ โอ้ประเทศไทยก็เอามาเล่นนะครับ อ่ะตอนนี้ก็น้องๆดูอยู่ก็ขอคนหนึ่งหัวใจนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วก็น้องๆที่เข้าไปเล่นใน arena นะครับตอนนี้ก็ นะครับอยู่ในช่วง2 ทุ่มตรงนะครับขอคนละหนึ่งหัวใจ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับเชียร์นะครับ เด็กบ้านเรานะครับวันนี้เจอกับฟิลิปปินส์ด้วยครับก็ ฝากกดเชียร์กันด้วยครับเนี่ยไม่มีกดไลค์แล้วกดเชียร์นะกดเชียร์กดติดตามเนี่ย110คนดูครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนขอบคุณของขวัญมากๆที่ส่งมาให้โอ้โห ขอบคุณมากๆครับ อุ้ยขอบคุณมากๆครับ โอ้พี่พัชรพรนะขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ลงแรงต่ออ้าวตอนนี้ตัดเข้าสู่สนามก่อนเลยครับยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่สนามอารีนานะครับในเกมคู่ที่บอกเลยว่าประเทศไทยต้องเจองาน
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
หนักอย่างฟิลิปปินส์เดี๋ยวฟิลิปปินส์กับประเทศไทยมาแล้ว
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
เอาหัวใจคนละดวงหัวใจคนละดวงเว้ยเฮ้ยสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับยินดีต้อนรับคนดูทุกท่านเลยเข้าสู่อารีนาวันนี้บอกเลยว่ามันแน่นอนครับมันแน่นอนเดือดแน่นอนเนี่ยโอ้โหในฝั่งของประเทศไทยครับในฝั่งประเทศไทยมีซาเวียครับในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยแล้วก็รัวในโลมิ่งเนี่ยครับเป็นมาทิวด้านบนเป็นครอสเนี่ยในป่าเป็นอารุสครับด้านล่างเป็นปากิโต้ครับจัดให้น้องอารุสเป็น jungle ครับตรงกลางมาแฟนนี่ทโรซอยกับซิลเคเบิลฟริกเกอร์หลบเอาไว้ก่อนครับในฝั่งของประเทศไทย มีฟิลิปปินส์อยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดครับฟิลิปปินส์มีวาเลนติน่าครับรูบี้อาร์ลอด offlane ครับแฟนนี่ hyper ครับพร้อมกับเลนบนอย่างบรูโน่ครับ นักยิงเอา late game อย่างบรูโน่มาสู้ครับโอ้โหวันนี้เดือดแน่ครับตรงกลางมาเสียกับวาเลนติน่ารีน่าเก็บมาทิวออกไปครับด้านบนเคียวไว้ครับมีอาร์ลอดไป trade ครับและได้มา2 kill ครับเกมนี้ของฟิลิปปินส์ offlane ยืนชนกับเรโดสบายครับตรงกลางวาเลนโอ้โห burst damage เวเข้าไปครับซาเวียต้องฝืนเล่นแต่ตรงนั้นมีลูบี้ มาทิวจ้ำออกไปครับด้านบนครอสครับโดนตอดหนักเหมือนกันครับ1-1ครับด้านบนครับ โอ้วัดกันที่ damage ต้นเกมครับแต่ต้นเกมนี่ต้องบอกเลยว่าครอสจะได้เปรียบกว่าครับเพราะบูโน่เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ late game ค่อนข้างที่ต้องใช้เรื่องของ item เยอะพอสมควรครับ อาเบสครับจากยูซ่าครับนี่ครับเคลียร์ wave อย่างรวดเร็วครับด้านบนปิดลูบี้ครับเข้าไปเกี่ยวครับโอ้โหโดนคอเข้าไปครับมาทิวกับออรุตามมาครับครอสจะเข้าไปเล่นกับลูบี้โดนคัตโทรกับซิลเคเบิลทาโนไซปิดงานเคลียร์ด้านครอสออกไปมาทิวไล่แฟนนี้ต่อครับแต่ว่ายังมีซิลเคเบิลครับที่ดึงออกมาได้ครับ โอ้จะไปปิดเขาโดนเขาปิดครับโอ้ไปโดนซ้อนครับแล้วแฟนนีนี่คือแรงด้วยครับต้นเกมครับ เดินไปมั่วๆนี่โดนแฟนนีสับได้ครับ โอ้สวัสดีคนดูที่เข้าใหม่ด้วยครับด้านบนครับขอบคุณมากเลยนะของพี่พัชรพรเลยครับตอนนี้2 นาทีในการเจอกันของประเทศไทยครับ ฟิลิปปินส์ยังยืนเลนบนได้ดีอยู่สไลด์แท็กเกอร์ครับเข้าไปยิงไซคิลเลอร์ดอนล่างมามีปัญหาเหมือนกันนะประเทศไทยอาร์ลอดครับไปเก็บปรากิโต้ได้ครับวอลิด้าปืนเล่นลึกมากครับซาเวียต้องวิ่งถอยยาวๆครับ โอ้โดนป่วนป่าแบบนี้เล่นยากครับเด็กไทยครับ โดนปวดป่าแบบนี้ขึ้นก็ลำบากมากครับแล้วดูครับมาทิวครับวิ่งมาโซนเต่าครับแต่แฟนนีตีอยู่ครับอาร์ลอนตรงนั้นครับโอ้แล้วซีซี2ตัวครับเข้ายากหน่อยครับอ๋อลุดวิ่งเข้าไปครับจะเข้าไปตีแต่เจอดูครับเจออาร์ลอนกับลูบี้เบรกแล้วเสียได้ของอาร์ลุดครับในฝั่งของประเทศไทยเล่นยากมากครับ ดาวนิ่งไหลจากซาเวียมาครอสโดนบรูโน่กดฟิลิปปินส์บอกมาเลยครับเด็กไทยครับแต่ว่าตอนนี้เด็กไทยเองก็ต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนนะเพราะ tower ในบนก็เล่นลำบากเหมือนกันเนี่ย โอ้สวัสดีทุกท่านเลยครับเข้ามาก็ฝากกดหัวใจด้วยครับตอนนี้โดนตัดเข้าไปครับเป็นแฟนนีครับที่ไปได้ซาเวียแต่ซาเวียก็ trade แฟนนีคืนไม่ได้เลนบนบรูโน่ครับเก็บครอสครับมาทิว trade คืนเสียบรูโน่กับประเทศไทย แลกกันไปแลกกันมาครับปาเกโต้เคียวเวลครับ3 นาทีเท่านั้นครับที่เด็กไทย พยายามฝืนเล่นกับตัวเต็งในโซนเอเชียอีกหนึ่งประเทศอย่างฟิลิปปินส์ครับ เจอครบครับเด็กไทยครับทั้งฟิลิปปินส์ทั้งอินโดครับคือเจอหมดครับ เจอแต่ละประเทศนี่กู้แข็งแกร่งนะดูจากการเดินเกมของฟิลิปปินส์เองก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนอินโดนะอินโดก็เดินเกมเข้มแล้วฟิลิปปินส์นี่ก็เข้มคนละแบบเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้เนี่ยอย่าปล่อยให้แฟนนีได้ gank เลยครับต้องไปตัดวับไปตัด buff เวท buff ของแฟนนีบ้างเดี๋ยวไม่งั้นแฟนนีจะเล่นง่ายครับด้านบนโดนกดต่อเนื่องครับคิลเลอร์ครับมาทิวเปิด damage เวทเข้าไปครับฟลอเรนติน่าได้ครอสครับด้านล่างมาทิวครับโซนครับ อาร์ลอดครับจะเข้าบ้านครับแต่มาทิวไม่ยอมครับจะเลือกที่จะบินออกไม่กล้าเล่นครับ ทีมงานของประเทศไทยครับมาเต็มไปหมดครับด้านล่างกลาง skill เข้าไปมาทิวไล่อาร์ลอดเรื่อยๆโอ้ยแล้วพาซาเวียมาปราเกโต้ flicker knock out ซ้ายฟาด Final Slash แล้วไปเสียมาทิวลักเสีย2ครับปราเกโต้ก็เข้าเตะแท็กเก็บอาร์ลอดไปได้แล้วแฟนนีกลับมาเติมปราเกโต้โดนแฟนนีครับ โอ้จะไปเล่นเขาครับแต่เจอเขาเล่นกลับแล้วอาร์ลอด skill play อย่างโหดครับในฝั่งของฟิลิปปินส์ บอกเลยว่าบวกหมดไม่สนลูกใครเลยครับฟิลิปปินส์ครับไม่ได้กลัวเกรงกลัวเลยครับว่าพลัง damage ของประเทศไทยเนี่ยจะเยอะขนาดไหนครับอยู่ที่ใจล้วนแล้วก็ skill play ครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับสบายดีเบงกาลาบาโซเซเดครับตรงกลางประเทศไทยโดนโถมในเลนกลางหนักจัดครับแล้วแฟนนีดึงซิลเกเบิลมาทิวก็เลยเกิลครับบินโดนตัดออกไปแล้วโดนครับเป็นมาทิวเก็บแฟนนีพร้อมกับดาวเรจิน่าวริน่าเก็บครอสออกไป ปาเกโต้น็อกเอาท์ซ้ายครับอัดเก็บรูบี้ไปได้ครับ โอ้ยังไม่จบครับด้านล่างนี่ออรุสก็กล้าเล่นเกินครับโดนอาร์ลอดฟาดไปนั่นแล้วครับเสียให้กับอาร์ลอดของทีมฟิลิปปินส์ครับแล้วดูฟิลิปปินส์เข้าไปแทงสวนครับแต่ปราเกโตโยกน็อกเอาไซส์ใส่ครับอาราตอสครับไม่น่าจะรอดครับเป็นปราเกโตครับที่ได้อาร์ลอดครับ โอ้บูโน่ฝืนเล่นครับแล้วยิงใส่ซาเวียมาทิวบินสวนมาแฟนนีดึงซิลเคเบิลครับคัตโทรครับได้ซาเวียแฟนนีเก็บซาเวียแล้วมาทิวโอออกไม่ได้อุ้ย double kill จากแฟนนีครับไปโต้เข้าไปต่อยใส่บรูโน่ในเลนเต่ายังไม่หยุดที่จะบวกออรุดเข้าไปฟาดไม่เลี้ยงครับปาเกโต้ปิดงานหรือเปล่าตรงนี้ออรุดได้ดาวริจิล่าเด็กไทยกัดฟันสู้ที่เต่าครับไล่หัวครับแล้วปล่อยให้นาโอรูบี้ได้ลอดออกไปได้ครับ โอ้จะเล่นต่อให้ได้ครับประเทศไทยครับแล้วอาร์ลอดก็มาโซนแทนเลยครับ จะไม่ยอมปล่อยเต่าตัวนี้ให้กับประเทศไทยครับเวฟกลางต้องเคลียร์ก่อนครับเกมนี้ครับซาเวีย อารุดครับเดินเข้าไปที่บูบับครับดีครับเข้าไปแล้วครับบูบับครับแล้วอาร์ลอดครับเดินมาครับ โอ้จะไปกดแย่งกดดัน hyper ของประเทศไทยเหรอทำไม่ได้ครับอารุดมีมือฟาร์มครับ แต่ออรุดนี่ตีแรงเลยครับถ้า late game ครับน่าสนใจครับ แต่ปัญหาคือจะได้ยืนตีหรือเปล่าครับ ตัวซีซีของฟิลิปปินส์เยอะครับเอามาเล่นเลยครับเห็นตัวเข้าเยอะเอาซีซีมากันเพียบครับโอ้แต่ด้านบนครับเสียตัวอย่างบรูโน่ครับไปไทยแก๊งด้านบนได้ครับตรงกลางมาอีกแล้วครับ มาทิวกระโดดเข้าไปจะเล่นกับลูบี้ครับระยะไม่ถึงที่ลูบี้จะเกี่ยวครับมาทิวต้องบินสวนออกไปทางขวาครับ เดินกันเป็นแก๊งครับเกมนี้ครับประเทศไทย20โอ้ต้องบอกว่าการเงินนี่22 ต่อ 21นะการเงินนะ 22K กับ 21K ค่อนข้างที่จะสูสีมากอ้าวแล้วไปเสียให้กับฟิลิปปินส์หรือเปล่าครับครอสเดียวอุ้ยแล้วดูครับทิ้งมิลเลอร์มาก็ไม่รอดไซเรน่าเวน่าเก็บครอสไปได้แล้วมีออรุสไปเติม damage แฟนนีโทรซอยกับดอกซิลเคเบิลแฟนนีปาดเก็บดอกไรโดแล้วเป็นแฟนนีที่คิวอย่างมากไม่ได้ครับ combo ของ skill ซาเวีย stun ได้ก็จริงแต่บูโน่ยิงฟรีอีสปอร์ตด้านหลังเสียออรุสให้กับเดลบรูโน่ ฟิลิปปินส์เดินเครื่องต่อครับเอาซาเวียครับปูในป้อมครับต้องหลบครับประเทศไทย ไม่ให้แฟนนี้ว้าบครับเหมือนจะเห็นเนี่ยปูไม่กล้าที่ออกไปด้วยครับ ไหลลื่นมากๆครับรินครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจครับอาหลอดฟาดไฟดอทสแลชซ้ำออกไปครับตรงกลางเหลือแค่ซาเวียกับออรุเดียบ โอ้ในป่าได้ไทยจะโดนเวทไปหมดเดียบดูครับแฟนนีเก็บผิวจัดเดียวฟิลิปปินส์เดียบ มีวาเลนติน่าครับกับ อาร์ลอดครับ ตอนนี้ต้องพยายามรอ late game ครับเพราะซาเวีย late game ค่อนข้างจะรุนแรงครับ แต่ปัญหาคือจะได้ยืน skill poke damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าครับเพราะตัวล้วงอย่างแฟนนีนี่คอยเข้าเลยครับนี่ครับมาอีกแล้วครับแฟนนีต้องการซาเวียแต่ไปเจอออรุสครับรัฐประเทศไทยครับขึ้นกันมา4คนครับหน้าบ้านของประเทศไทยเต็มด้วยผู้เล่นของฟิลิปปินส์ครับเข้าไปเกี่ยวครับเคลียวของรูบี้บูโน่มาเติมรูบี้สวนเลยครับแล้วเก็บมาทิวออกไป มาทิวโดนรูบี้เคลียร์ครับในเลนกลางยังเลือกที่จะเคาะ wave อยู่ครับด้านล่างมีออรุสที่ recall ถอยออกไป โอ้ทำ wave กันดีจริงครับฟิลิปปินส์ครับ team fight อาจจะสู้ไม่ไหวครับ ประเทศไทยต้องรอจังหวะพลาดครับเพราะต้นเกมเยอะมากครับฟิลิปปินส์รูบี้เข้าไปขัดครับมี skill ของออรุสครับ slow ครับ combo ติดซีซีครับ โอ้แฟนนี้จะเข้าไปล้วงไม่เห็น position ของซาเวียครับ ยืนดีอยู่พอสมควรนะในช่วง8นาทีครับ ไม่โดนล้วงได้ก็เป็นเรื่องดีครับแต่ถ้าโดนมานี่งานเข้าแน่นอนแล้วโดนอาร์ลอดฟาด Final Slash อีกทีหนึ่งเรียบร้อยอาร์ลอดเก็บออรุสออกไปมาทิโอเลเกิลครับบินครับดาวดิ่งไหลจากซาเวียมาทิวเข้าไปด้านในแล้วเก็บทางด้านของอาร์ลอดได้ด้วยครับพูดแล้วไปเสียมาทิวครับ โอ้เป็นการเสียมาทิวที่ไม่คุ้มเลยครับเพราะว่าฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยก็เลือกที่จะตีหลอดด้วยครับปราเกโต้ด้านล่างทำ wave สูงครับ ตอนนี้ครับโยกไปแล้วครับในเลนกลางครับทำ wave ล่างได้ครับ โอ้ตอนนี้ต้องรีบ gank หน่อยครับประเทศไทยครับถ้าปล่อยให้หลอดชนพร้อมกับเลนอื่นเนี่ยกันยากแน่นอนครับเพราะบูโน่ก็ยิงแรงด้วยครับ แฟนนี้ไปขโมย blue buff ของประเทศไทยครับปาเกโต้ flicker ดับอนาถคา blue buff ครับหมัดหนักจริงครับปาเกโต้ของประเทศไทย โอ้เด็กไทย ไม่สนใจใครเลยครับ ป่วนมาป่วนกลับไม่โกงครับตอนนี้แพ็คนะครับสนามบุกแล้วครับฟิลิปปินส์ ดาวนิ่งไหลจากซาเวียครับเอาแล้วมาทิวไปบินมาพร้อมกับปาเกโต้อู้จะได้หรือเปล่าตรงนี้แล้วเสียให้กับวาเลนติน่ารูบี้เกี่ยวเก็บปาเกโต้เสีย2ครับประเทศไทยรีบไปหน่อยครับแล้วบูโน่ยิงฟรีอีสปอร์ตเป็นของฟิลิปปินส์ โอ้ FG โดนี้ครับนี่ครับมั่นใจเลยครับคือจะปิดเกมประเทศไทยได้ครับไปพลาดครับแล้วลูบี้ก็เกี่ยวได้สวยด้วยครับบูโน่โดน tower ตอนแล้ว wave มาคอนกดเมสซี่ดูเอเก็บได้ไหมแล้วเสียบูโน่ให้กับประเทศไทย ลึกเกินไปครับวาเลนได้อารุธครับ wave กลางมีรูบี้คอย force lane อยู่ด้านล่าง tower กำลังจะแตกครับ โอ้แข็งแกร่งมากครับคือเด็กไทย ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเด็กไทยเนี่ยยัง คือจะสวนฟิลิปปินส์ได้ต้องใจเย็นกว่านี้ครับโอ้โหแล้วไปโดนมาทิวครับฟิลิปปินส์จะโดนสวนหรือเปล่าครับประเทศไทยแพ็กอีกแล้วครับด้านในลึกเกินไปครับวาเลนติน่าเก็บมาทิวได้อีกแล้วครับลูบี้จะเล่นกับซาเวีย ดาวนิ่งไหลก็โป๊กเรื่อยๆครับ ปัญหาคือ damage อย่างปราเกโต้ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ต่อยเท่าไหร่ครับเพราะมีรูบี้คอยแก้ครับ โอ้แฟนนีดึงซิลเคเบิลเข้าไปครับปราเกโต้โดน cross ต่อครับรูบี้ ต้องเล่นแบบใจเย็นนะครับประเทศไทยครับ ลุดเข้าพุ่มล้ออะไรครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีคนดูที่เข้าใหม่ด้วยครับแฟนดีครับดึงชอนโดซ้ายเข้าไปครับซิลเคเบิลบูโน่เข้าไปตีครับแล้วเก็บออรุดออกไปได้ เสียตัวจากเกิดให้กับฟิลิปปินส์อีกแล้วโอ้โหเล่นยากจริงๆครับในเกมนี้ของประเทศไทยครับมาทิวบินจะเล่นครับวาลิน่าตอนเจ็บหนักครับด้านบนนี่ wave ดังดันสวยอยู่ครับแต่ด้านล่างนี่เจ็บหนักครับ มาเล่นครับไล่มาทิวครับอู้ไปเจอมาทิวครับดูครับแล้วก็โดดครับเข้าไปเลยครับวาลิน่าครับมีเกาะขาวมาแฟนนีดึงซิลเคเบิลกับโทโรไซครับแล้วโดนครับ damage ของวาเลนติน่า ฟิลิปปินส์ไม่ยอมที่จะหยุดเพียงแค่นี้แฟนนีเข้าไป ulti แต่เจอปาเกโต้ครับต่อยสวนครับเขาเต้นแท็กเก็บแฟนนีออกไปครับ แม่ footwork กันดีครับปาเกโต้ครับนี่ครับโซนกันแล้วครับ5คนของประเทศไทยครับ ต้องรับแล้วครับคือต้องรับอย่างเดียวครับรอสวนเอาครับหมูและลูบี้เกี่ยวสวยครับและได้ปาเกโต้ครับฟิลิปปินส์อาหลอดฟาด Final Slash ครับบอกเลยว่ารอดยากครับ ยิงตอดใส่ลูบี้ยังมีความมั่นใจอยู่ครับฟิลิปปินส์ หลอดตัวนี้เกิดมาแล้วครับจะสวนหรือเปล่าครับโอ้บูโน่ยิงใส่ซาเวียครับโดน มาทิวบินครับแล้วโดดออกทันทีครับพยายามที่จะเล่นต่ออุ้ยแล้วเป็นคลอสครับไปได้บรูโน่ครับอู้ไปเสียบรูโน่ยังไงครับในป่าครับแต่ว่าด้านบนครับรูบี้ทำ wave สูงเพื่อจะเล่นหลอดครับตอนนี้ฟิลิปปินส์เหมือนจะกังวลหน่อยครับเพราะไม่มีบรูโน่ครับ แฟนนี้รีบฟาร์มบูครับเข้ารอแล้วครับเอาความมั่นใจแล้วครับฟิลิปปินส์แต่ว่า fight ตรงนี้เนี่ยฟิลิปปินส์อาจจะเล่นยากหน่อยไม่มีนักยิงครับมาทิวเดินเติงมาครับ fight จะเป็น 4-5 หรือจะเป็นประเทศไทยที่พลาดอีกดูมาทิวบินใส่อาร์ลอดแล้วคลอดยิงมาปาดไฟนะแฟนแล้วคัดโทษจากแฟนนีเป็น double kill จากอาร์ลอดเก็บหน้าของคลอดไปได้ซาเวียเก็บอาร์ลอดครับพยายามที่จะซีซีครับ stun ใส่เรื่องของฟิลิปปินส์ โอ้ปาเกโตต้องรีบมาเลยครับต้องรีบมาครับไม่งั้นเนี่ยเสียหลอดแน่นอนครับปาเกโตจะเข้าไปต่อยใส่ลูบี้ไม่แตกอู้แล้วต่อยผิดด้วยครับปาเกโตของประเทศไทยดาวที่ไหลจากซาเวียลูบี้กระชากปาเกโตมา damage มันเยอะเกินไปแล้วเป็นวอลเลนติน่าเก็บปาเกโตออกไป อ่อนลุดประเทศไทยครับต้องรีบเกิดเลยครับเพราะต้องการ damage ครับปัญหาคือเข้าไม่ถึงตัวสำคัญเลยครับในเกมนี้ของประเทศไทยครับ มีตัวซีซีเยอะครับอาร์ลอดกับลูบี้นี่ก็เข้าถึงยากมากๆครับ บูโน่ตีรอเลยครับริบิน โอ้หัวใจกันเข้ามาได้ครับ200กว่าคนดูครับใครที่เชียร์ประเทศไทยขอธงไทยหน่อยครับต้องดูว่าจะรับหลอดตัวนี้ได้หรือเปล่าครับทีมไทยครับโอ้โหด้านบนมีมาทิวครับแล้วครอสครับไปหลุดเกินหรือเปล่าตรงนี้เสียมิลเลอร์ถอดออกมาได้ดาวดิกไลครับยิงสวนสู้เบิร์ดดาวเบไซเรน่าครับตรงกลางกดเมสซี่โรเอตพร้อมกับกันกายภาพครับบรูโน่เจ็บหนักครับ โอ้ซาเวียเริ่มแรงครับซาเวียเริ่มแรงครับแล้วลูบี้เข้าไปเกี่ยวครับมาทิวบินครับต้องออกซ้ายมาแต่บูโน่แกยิงหนักจริงครับของฟิลิปปินส์เก็บผู้เล่นของประเทศไทยไปอีกหนึ่งครับเปโตชาร์จครับเกตแดงครับรอน็อกเอาท์สไตล์ครับ ด้านบนมี wave ครับต้องเคลียร์ออกไปครับประเทศไทยโอ้จะกันขนาดคือจะกันยังไงก่อนครับเดี๋ยวจะมีหลอดมาอีกครับนี่ครับ วัดใจกันเลยครับเด็กไทยครับแบ็คแพ็คเลยครับแบ็คแพ็คกันฟิลิปปินส์ก่อนครับ14 นาทีครับประเทศไทยเติมเกมรับกันอย่างเดียวเลยครับส่วนฟิลิปปินส์ก็บุกยาวๆครับฟิลิปปินส์5คนครับมาพร้อมกับหลอดครับแฟนนี่กำลังติดเครื่องมาครับและตรงกลางน่าจะเสีย tower ครับฟิลิปปินส์หลอดเข้าไปอาหลอดเปิดหัวก่อนเลยแล้วโดนครับฟาดไปนอตสแลมอ้าวแต่ปาเกโต้น็อกเอาไซด์เก็บอาหลอดไม่ได้บูโน่เก็บมาไรโต้มากันกายตรงนี้บอกเลยว่าทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วเป็น double kill จากบูโน่เก็บบราซิลครอสจะฝืนยิงสู้กับฟิลิปปินส์และเรียบร้อยครับเสีย tower ในเลนบน wave เข้าอยู่ซาเวียต้อง spam skill เคลียร์ creep ครับต้องจัดการ wave ออกไปก่อนประเทศไทยกันได้หรือเปล่าตรงนี้แล้ว creep กำลังจะแตกกันได้อยู่ประเทศไทยแฟนนี่เข้าไปทางซ้ายครับเราเป็นครอสเก็บมาของวาเลนติน่าครอสกันกายยิงสวนสู้มาแล้วซาเวียเก็บแฟนนี่แล้วประเทศไทยเสียคอร์สเหลือเพียงแค่ซาเวียกันไม่ไหวลูบี้เข้าไปกับ creep แล้วเรียบร้อยประเทศไทยโอ้โดนฟิลิปปินส์ไปก่อน1เกมครับ โอ้โห เดือดเกินไปครับฟิลิปปินส์ ก็นำไปก่อนนะฟิลิปปินส์ในเกมแรกครับ โอ้โหเป็นฟิลิปปินส์ที่นำประเทศไทยไปก่อนในเกมแรกเดือดจริงเนี่ย